Albert Einstein จินตนาการสำคัญกว่าความรู้ ตอนเด็ก ไอน์สไตน์พูดช้ากว่าเด็กทั่วไป ครูบางคนบอกว่าเขาไม่ปกติ เขาเรียนไม่เก่งในวิชาที่ต้องท่องจำ แต่เขามีสิ่งหนึ่งที่ไม่เคยหยุดใช้ นั่นคือความสงสัย เขาชอบถามคำถามง่ายๆที่ไม่มีใครถาม เช่น ถ้าเราวิ่งตามลำแสง จะเห็นอะไรอยู่ตรงหน้า เวลาเดินเร็วขึ้นหรือช้าลงได้ไหม จากคำถามแปลกๆแบบนี้ ทำให้เขาคิดทฤษฎีสัมพันธภาพ และกลายเป็นหนึ่งในนักฟิสิกส์ที่เปลี่ยนโลก ไอน์สไตน์ไม่ใช่แค่เก่ง แต่เขาคือคนที่ไม่เคยหยุดจินตนาการถึงสิ่งที่ยังไม่มีอยู่จริง เพราะบางคำตอบไม่ได้อยู่ในหนังสือ แต่อยู่ในความคิดที่เรากล้าปล่อยมันไปไกลกว่าขอบของกรอบเดิมๆ แล้วคุณล่ะ ยังกล้าฝันถึงสิ่งที่ไม่มีหลักฐานรองรับอยู่ไหม
Follow for more.